วันนี้มาอยู่ที่บ้านของมิสเตอร์ฮอตเซียนะครับนี่
นี่มีหนึ่งอย่างแล้วเหลืออีกหนึ่งอย่าง
โอ้บ้านหลังเบ้อเริ่มเลย มากับรถคู่ใจครับนี่
ขออนุญาตนะครับ
ทำไม่เคยทำผมผิดหวังนะอาหารตัวนี้
ร้านนี้อร่อยจริงๆเนาะ
นี่ ตอนนี้มากินเนื้อย่างโคขุนพลยางคำนะ
นี่ มีน้ำจิ้มอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าน้ำจิ้มอะไรเรียกมะขาม
ให้พี่ชันชัยเขาถ่ายอยู่นะ
เกี่ยวกับ
ก็เลยมาเก็บภาพเบื้องหลังครับ
เกี่ยวกับน้ำหวานสำหรับเด็กกินแน่เลยเนี่ย
<laughs> นี่ครับ
สำหรับเด็กกิน
นะ
อร่อยไหมครับพี่การ
ก็วันนี้มากินเนื้อย่างโคขุนพลยางคำ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะ
เอาตรงๆนะโคนยังทำ
เนื้อ
ครั้งแรกในชีวิต ต้องกินแบบนี้เนาะ
เขามันต้องกินแบบเนื้อบางๆเงี้ยแล้วก็มัน
อืม
มันนุ่มอ่ะไม่รู้พูดไงมันนุ่มเนี่ย เนี่ยชิ้นเนี้ยนุ่มแล้วเนี่ยเอาได้แล้วเนี่ยเนี่ย
อร่อยไหมอร่อยไหม
เนี่ยชิ้นเนี้ยได้แล้วเนี่ยนุ่ม
อร่อยอร่อย เอาเลยผมถ่ายเบื้องหลังเฉยๆ
เนี่ยดูนุ่ม
อืม
อันนี้เอาไปลงไอ้นั้น story story
อืมสุดยอด สุดยอดครับสุดยอดครับ
เอากินผักหน่อยกินผักหน่อย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อืมใส่ไข่ไปแล้ว ใครกินผักก็มีนะครับใส่ไป
คือก็ต้องเข้าใจนะว่าเนื้อโพนยางคำมันก็เป็นอะไรที่แพงมากเลยนะ มันก็คือเนื้อสเต็กแบบ เกรดพรีเมียมเลยเนาะพี่เนาะ
อืมอร่อยจริง
อร่อยจริงเขา
ใครจะ
เพชรจ้าดูดู
ใครจะ
ดู
มันเหลือแล้วใครจะลวกก็ได้นะแล้วแต่
อืม
อืม
มันก็ได้สองแบบนะ เดี๋ยวก็กินนี่ก่อน
อร่อยมาก
อืม
น้ำจิ้มนี้อร่อยดีนะครับน้ำจิ้มเนี่ย
อืม เนยอยู่ครับ มีอยู่น้ำเนยมา
อ่ะมันมีอะไรอีกอ๋อมันมีสองช่อง
เหมือนกันแหละ เพิ่มเนยหน่อย อร่อยตรงเนยหอม
จ้ะ
อืม
อร่อยไหมอร่อยไหม
อืม
อร่อยอร่อย เดี๋ยวดูภาพสวยๆในช่อง YouTube นะครับกินให้อ้วนตาย คืนนี้แล้วกัน จะได้ พูดคุยกัน
หมูมาก
โอ้อร่อย
นี่พี่การไม่กินนะหมู
ไม่ใจไม่กินหมูอ่ะ
กินหมดทุกอย่างครับ
อิสลามครับ
อร่อย อร่อยมาก
โอ้โหน้ำจิ้มกินกันหมดน้ำจิ้มมีเยอะนะ
หืม
จิ้มมีเยอะ ครั้งนี้ผมบอกเขาว่า เอาน้ำจิ้มมาเยอะหน่อย
อืม
เพิ่มเพิ่ม เราจัดเต็มที่อยู่ข้างหลังวะ
น้ำจิ้มมือเยอะ
อืม
อร่อย
มันเพิ่มเลยนะ
น้ำจิ้มหวานก็อร่อย
เฮ้ยยู
โอ้เนื้อพลยางคำนี้มันสุดยอดมากเลย
โอ้ น้ำจิ้มตักให้เยอะนะ
อืมนี่ครับ
โอ้
แสดงว่าเขาแสดงว่าเขาไม่ห่วงสิครับ
นี่หัวครับเพราะว่า
จ่ายไปสองพันกว่าไม่ห่วงแล้วครับ
ลูกค้าเราประจำมาก
อ๋อ อ
นี่ครับกินไปเลยครับกิน
ถ้าสั่งไปแล้วครั้งหนึ่งเขาเขามีข้อมูลอยู่นะว่าเออนี่เนาะ
แล้วผมโทรหาเจ้าของเขาเลย
อืม
นี่ครับ นี่ไปครับ อืม พริก
อืมน้ำจิ้ม
อืม
คนนิดนึงนะครับเนี่ยอื้อหือ
เดี๋ยวคุยใหม่
มะนาวครับ
พี่ก็บอกว่า เออ คน ว่าพี่ฮอตเซียไปเที่ยวอินเดียแล้วคนชอบแล้วอินเดียแล้วปากีสถานใช่ไหมแล้วปากีเรื่องอะไรนะ
เยอะ บังกลาเทศ
เอาบังกลาเทศ
ประเทศผมชอบจริงบังกลาเทศอยากไปอีกเลย
บังกลาเทศถ้า ติดอันดับระหว่างบังกลาเทศกับญี่ปุ่นอยากไปไหนมากกว่า
บังกลาเทศดิ
จริงเหรอ
จริง คน
ขนาดนั้นเลย
บังกลาเทศเนี่ยมันเหมือนผมว่าคนเขายิ้มแย้มแจ่มใสประมาณไทยแลนด์เลยนะ
ดีกว่าไทยแลนด์อีกเหรอ
คนเขายิ้มแบบนั้นเลยคือคนเขา
ก็เห็นเราเป็นต่างชาติเนี่ยเขาชอบเลย
friendly คนเขา friendly นะบังกลาเทศเนี่ย friendly คนน่ารักอ่ะ
อืม เขาจนกว่าพม่าเยอะไหมพี่
ผมไม่รู้นะแต่เห็น
พอๆกัน
เราไม่พูดถึงความจนความรวยของแต่ละประเทศคือเขาก็รวยน้ำใจยิ้มแย้มแจ่มใส ผมชอบ
การเป็นอยู่
รีบๆร้อนๆหน่อยนะ
ค่ะ
อืม
กินบ้านชิว
โอ้ยอิ่ม
แล้วที่นี่บ้านพี่ฮอตเซียก็ไม่มียุงไม่มีอะไรสบาย
เฮ้ยผมนั่งบังวิว
มาวิว
มันจะได้เห็นวิวสวยๆ
อืม
ๆโอ้ยไม่ได้เขียนนะน้ำพุงที่ไหนดี
พุงเขาหายไปเยอะเนี่ยพุงหายไปเยอะนะ
เออไม่ต้องเขียนเดี๋ยวไฟดูด
เอาไม้เขียน
คุณนาลีเห็นเจ้าอยู่ในกล้องด้วยนะเนี่ย
พี่พี่ฮอตเซียอยู่บ้านที่นี่ห้าปีจริงยัง
สองปี
หลังเนี้ย สองปี
สองปีสามปีนะ
สามปีปีที่สาม
สามปีแล้ว สามปีแล้ว ก็อย่าลืมนะช่อง เอ อี ซี เดี๋ยวไปนครศรีธรรมราชพูดเป็นพูดใต้เป็นยัง จะไปใต้อ่ะ
ไม่เป็น
อืมสมัยก่อนถ้าไปเวียดนามก็ต้องหัดพูดภาษาเวียดนามไง ไปเขมรต้องหัดพูดเขมร
ไก่อีไก่อีใช่ไหมเวียดนามไก่อี
ไกยีไกล่ะล่ะไกยี กับพี่จิ๊บพี่จิ๊บ
สินคำเอิญไอ้เนี่ย
โอ้พี่พี่จิ๊บเพิ่งเพิ่งเจอแกเมื่อวันก่อนฮะแกไปพี่ไมค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป
เอ่อก็บอกว่าไปเจอพี่ประกอบแล้วที่บ้านเอ่อพี่เอก ในงานศพ
อ่า
อืม